สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปาย สุขุสุขคนนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมช่างน้อยพาเพลินแฟนเพจ ช่างน้อยพาเพลิน YouTube นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพี่น้องเริ่มเทปูนแล้วครับรถคันที่สองนะครับผม นะครับ เทรอบสระนะครับผมเทปูนรอบสระนะครับผม เป็นเทเทเลสรอบสระพี่น้อง นะครับ ขั้นแรกหาคิวพี่น้องหาคิวนะครับผม
ตัวนี้เอาเร็วหน่อยหน่อยนึงเนาะครับเนาะ
จะหายมันไหลเดียว แล้วเราจะปูกระเบื้องพี่น้องมาเลย นะครับผม ตรงที่ปูนปูกระเบื้องหมดนะครับตรงที่เทปูน ตรงนี้ ทีมทีมช่างที่ปูกระเบื้อง บ้านน้องนาวนะครับผมที่เทปูนนะครับผม ตอนนี้นะใช่ กำลังขนดินพี่น้องแล่นดินพี่น้องนะครับผม แมคโครโตเกียวลุยงานนะครับช่วงนี้แมคโครโตเกียวลุยงานขนดินพี่น้อง ตอนนี้ช่างนายก็คุมเทปูนนะครับผม คุมเทปูน การเสียหายได้รับน้ำไหลลงทั้งตำพี่น้องไหลลงทีละนะครับผม ร้านอาหารก็เริ่มฉาบแล้วนะครับผมร้านอาหารฉาบนอกในนะครับผมตอนนี้ ก็สิเรียกตะแพงนี่พี่น้องแพงนี่ ข้างหน้านั่นก็ฉาบได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เทปูนนะครับ รอบเศร้าเทเทดันพี่น้องรอบเศร้านะครับผมกระเทเมื่อกี้นี่แหละเพราะรถผมพยายามมา แบบว่าไล่กันมาเลยนะครับผม นะครับผมนี่ครับ เทรอบนี้ นะครับก็จะเป็นร่องน้ำพี่น้องร่องน้ำยกขอบขอบปูนไปเลยครับผมลงปูนเลยครับผม นี่ครับ เราให้มันต่ำทางนี้นะผมให้มันปูนสูงไว้ให้ไหลลงมาพี่ครับผมปื๊ดมาพี่นะครับผม จะปูกระเบื้องด้วยนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมดูความคืบหน้าโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผม คุมงานโดยช่างน้อยกับน้าชัยนะครับผม ตอนนี้น้าชัยเอาแมคโครโตเกียวไปลุยงานขนดิน นะครับ อ๋อพอดี พอดีจะกวดไง นะครับ มาเลยมาเลยเออเบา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  คุณเฮียเออเออทำเนี่ยทำเนี่ยพอดี เรื่อยๆเรื่อยๆปรับดินแล้วก็มาน้ำไว้สามหมื่นนี่พี่น้องนี่เอาน้ำแบบเต็มเลยนะครับผม มาน้ำสามมือช่วงขอบขอบไอ้ช่างน้อยเน้นอยู่ครับเอาหนาๆนะครับผมช่วงขอบตรงนี้นะครับผม เอาหนาเลยครับประมาณสิบห้าเซนนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาตรฐานเทสิบเซนนะครับผมเทสิบเซน ความหนาสิบเซนแต่ว่าช่วงได้สำคัญเนี่ยเอาหนาไอ้ สิบห้าเซนครับพี่น้อง ทีมงาน ลุยเทปูนยังไรนะ ออกนะ นะครับ ประมาณนี้ เทปูนเสร็จแล้วก็จะทำเป็นร่องน้ำนะครับผมเป็นร่องน้ำสำเร็จครับผมอยู่ข้างๆปูน นะครับ นะครับไวเมด ไวเมดไวเมด อุ้ยโทษที นี่เป็นท่ออากาศนะครับผมท่ออากาศงายทองขึ้นไว้นะครับผม ครับพื้น งานร้านอาหารส่วนน้ำก็ดำเนินการไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับผม ร้านอาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลือแต่เพิ่นร่องน้ำนะพลเหมาเพิ่น นะครับพี่น้อง ฉาบเสร็จแล้วนะครับผม ทางด้านนี้ก็แผงทางหลังก็ฉาบเสร็จแล้วเมื่อวานนะครับผมนี่ครับ ฉาบแล้วเมื่อวานพี่น้อง อันนั้นเป็น น้ำตก นะครับผมน้ำตก จะพาไปดูด้านในกำลังทำประตูนะครับผม เฮ็ดประตูน้อยไว้แล้วนะครับ กำลังเก็บงานทาสี นะครับความคืบหน้า สวนน้ำร้านอาหารนะครับ ด้านด้านข้างเป็นของเจ้าของบ้านทำเทเองนะครับผมบ่เกี่ยวกับสระบ่เกี่ยวกับผู้รับเหมาพี่น้องนั่นนี่เราเทเองเลยนะครับผมเป็น ของเจ้าของบ้านเองเทเลสรอบสระนะครับ ห้องผู้รับเหมาจะมีแต่สระไว้น้ำนะครับมีแต่สระกับต้นนี้นะพี่น้อง เป็นห้องเครื่องแล้วก็สระประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นของเจ้าของบ้านทำเองนะครับผม ให้เราอยากได้แบบดีอันเน้นๆนะครับพี่น้องเน้นๆความหนาเลย พี่น้องปะไปดูที่สตูดิโอกันนะครับผม นะครับตรงอยู่อันทีมอีกทีมหนึ่งสร้างมากับเฮ็ดฉากเวทีพี่น้องทำฉากเวทีอยู่ที่โกดังนะครับผม อยู่ที่บ้านเรือนไทยนะครับช่างน้อยก็เปิดห้องให้แล้วหนึ่งห้องนะครับผม เปิดห้องให้พักอยู่ที่บ้านเรือนไทยเลยนะครับ ฉากเวทีตอนนี้ก็เฮ็ดไปอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมไปอัปเดตให้เบิ่งเดี๋ยวผมมาที่ไปอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องว่าเวทีสวยมากนะครับฉากใหม่นะครับผม นาทีท่านสิ้นเดือนนะพี่น้องสิ้นสิ้นเดือนนะครับผม นะครับ ก็อื่นก็ขอขอบคุณ แม่แอนนี่อเมริกานะครับผมโอนเงินมาให้ทีมงานเราวันที่ยี่สิบห้านะครับ meeting นะครับผมเดี๋ยวช่างน้อยจะทำรายละเอียดให้แม่แอนนะครับผมแม่แอนโปรดขอบคุณนะพี่น้องเนาะ นะครับผมขอบคุณขอบคุณแม่แอนนี่มากนะครับผมแม่แอนนี่อเมริกา ครับตอนนี้โอนมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดให้แม่แอนอีกทีหนึ่งนะครับผมผมขอบคุณหลายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนพี่น้องนะครับคนให้ทุกคนเลยนะครับผม ในทีมงานเรานะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปพี่น้องไป ไปดูกันด้านใน ที่จะกระเทศได้พี่น้อง น่าจะเทปูนอีกพักหนึ่งนะครับผมครับ ตอนนี้อีกจะเป็นจะเป็นสองพักนะครับวันนั้นคุยกับท่านชัยเป็นสองพักทางด้านนี้จะเป็นร่องน้ำครับผมนี่เป็นร่องน้ำร่องน้ำซ้ำเป็นร่องซ้ำเดียวแล้วก็มีตะแกรงนะครับผมให้น้ำไหลลงหมดเลยนะครับพี่น้อง นะครับ น้ำไหลลงตรงนู้นเลย ครับ เนี่ยเป็นเบิร์ดรอบเนี่ยเนี่ยขอบปูนพี่น้องเป็นร่องน้ำหมดเลยนี่ นะครับผมทำเป็นร่องน้ำหมดเลยให้วิ่งลงไปที่เดียวกันหมดเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นทางเข้า สตูดิโอแล้วครับผมจะปิดปิดช่องแล้วก็เป็นประตูแล้วก็ปิดช่องด้วยสันไทยเหมือนกันนะครับผม นะครับตอนนี้รอสีเพราะว่าคนเลี้ยวเขาแล้วน้ำไหลเพิ่น อันนั้นพี่น้อง เพิ่นทรงหลายคิวเป็นคิวมาม่า รอคิว บันไดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมครับ แบบสวยงาม ในทางขึ้น ครับช่างก็พักผ่อนกินข้าวนะครับผม เข่า ก็จะได้ส่งงานชั้นลอยกับประตูเล็กนะครับผมหนึ่งสองสามสามบานนะครับผม สามบาน พักผ่อนบ่สักแห้ง พักผ่อนบ่ ก็จะใส่ประตูแล้วเนาะ ก่อนเดี๋ยวจะใส่ที่หลังก็ได้ แม่น ถ้าจะเอาแบบว่าเอาอันสันสันไทยใส่ด้านหลังพี่น้องปิดให้เป็นช่องไว้นะครับผม นะครับก็จะฉีดโฟมพี่น้องว่าจะฉีดโฟมอยู่นะครับผม ฉีดโฟม นะครับ แข็งเนี่ยแบบหนา นะครับ กว้างมากนะครับสตูดิโอ ทีมช่างก่อสร้างก็เสร็จแล้วนะครับผมเหลือแต่ เก็บรายละเอียดใส่สันไทยประตูกันแล้วแล้วพี่น้องก็เดี๋ยวใส่ก่อนใส่อย่างนะครับผม นะครับ วันนี้จะส่งงานสันลอยแล้วก็ประตูนะครับผม ประตูเล็กนะครับประตูใหญ่ยังไม่ทำนะครับประตูใหญ่ ประตูใหญ่ยังไม่ทำ เดี๋ยวแจ้งรอบอสก่อนนะครับผม เพราะว่าประตูใหญ่จะมีแบบว่า ช่างแบบว่าเฉพาะทางประตูสินะครับพี่น้อง นะครับผม ช่างเฉพาะทาง ประตูใหญ่ นี่ครับพี่น้องสันไทยที่สั่งมาไว้พี่น้องสั่งมาไว้ ก็จะปิดประตูช่องประตูนะครับผมเป็นช่องประตู ตรงนี้นะครับ นะพี่น้องเสร็จแล้วนะครับผม กุ๊บนี่ครับก็จะปิดช่องประตูเลย ด้านนอกที่เป็นสันไทยพี่น้องสันไทยตอนนี้ก็จะสีดโฟมนะครับผม นะครับก็สีนี่ย่างมาย่างหลายพี่น้องย่างใส่ก่อนที่ยังแล้วแล้วนะครับ หรือใส่ก่อนก็เรียบร้อยแล้ว นะครับประตูเล็กด้านหน้าสองบานนะครับผม ด้านหน้าสองบาน นี่เป็นประตูเล็กนะครับผมนี่ก็สีใส่ก่อนนะครับพี่น้องก็จะมีบางใบบางใบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับประตูใหญ่เดี๋ยวจะมีอีกทีมช่างหนึ่งเข้ามานะครับผมอีกทีมช่างหนึ่ง อีกช่างหนึ่งจะเข้ามาตอนนี้โทรหาแล้ว ช่างที่ทำแทงน้ำ อยู่ที่โกดังนะพี่น้องจีเดบอช่างเฮ็ดแทงน้ำอยู่โกดังนั่นแหละครับผม ช่างคนนั้นแหละจะเข้ามานะเป็นญาติของน้าชัยด้วยนะครับผม นะครับ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมมาอัปเดตความคืบหน้า โครงการร้านอาหารสวนน้ำสตูดิโอนะครับผม นะครับ วันนี้ก็คืบหน้าเรื่อยๆพี่น้องช่างทำงานทุกวันกับมันมีฝนมีอย่างมากวนนะครับผมต้องฟ้ากับปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งโล่งนะครับผมเย็นซวยๆอยู่พี่น้อง ทีมช่างก็ลุยงานนะครับ น่าจะไม่พอน่าจะสั่งอีกคิวหนึ่งนะครับผม เพราะว่าทั้งหมดเขาสั่งสิบเอ็ดคิวรองสินะพี่น้องเท่ากับมาสิบคิวก่อน และอีกหนึ่งคิวกะ อาจจะสั่งเพิ่มสินะพี่น้องนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีเพื่อนขอจบคลิปไว้เพียงสักเท่านี้พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่องน้อยพาเพลิน YouTube ช่องน้อยพาเพลินแฟนเพจนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนตัวไทยขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับผม